อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ลูกค้าชอบนะรถจะเป็นสีอะไรก็ตามดูคันนู้นครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปดำราวหลังคาดำหูกระจกดำสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Bas Fam Car และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ Everest Sport บวกแพ็คอีกแล้วอีกแล้วนะครับหลายคันมากจริงๆนะช่วงนี้นะที่ผ่านไปในสัปดาห์ของมอเตอร์โชว์ในรอบนี้ สองพันยี่สิบห้า ในเดือนนี้นะครับมาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างเริ่มกันเลยครับอย่างเช่นเคยกระจังหน้า FORD นะครับมีไฟสามจุดด้วยอันนี้ลูกค้าน่าจะเลือกเป็นสีขาวเนาะเพราะผมไม่เห็นความเป็นหลอดสีส้มนะครับจะดูง่ายๆเลยเนาะกระจังหน้าเป็น honeycomb นะครับเป็นสี piano black แบบนี้มาพร้อมกับ FORD นี่คือสั่งทำสีปกติเดิมๆแล้วเขาจะเป็นสีด้านแต่นี้คือการ wrap ทำสีเงาใสสวยแน่นอนนะครับอ่ะด้านล่างนะครับเป็นการครอบกันชนหน้าวิกเตอร์นะครับแล้วก็เว้าตัวไฟตัดหมอกให้แล้วก็เว้าเซ็นเซอร์ให้ด้วยสี่จุดนะครับมาพร้อมกับตัวเรดาร์ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับตั้งความเร็วตั้งระยะได้และมีกล้อง เอ ดี เอ เอส อยู่ด้านบนด้วยนะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันเลยครับด้านหน้าจบแล้วนะไฟ multi reflector แล้วก็ไฟ C Daytime Running Light อันนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเนาะเพราะว่าพูดไปทุกคลิปแล้วมาดูด้านล่างนะครับคิ้วล้อนะครับวิกเตอร์มาพร้อมกับตัวแม็กยางนะครับตัวยางเนี่ยจะเป็น d e c e n t เอ ที นะครับมาพร้อมกับแม็กก้าน วาย ของแวมไพร์นะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ใครชอบใครชอบมันเนาะอันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ลูกค้าชอบนะครับอ่าตรงนี้นะครับหูกระจกเป็นสีดำมาจากโรงงานราวหลังคาเป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานมือเปิดก็ยังเป็นสีนี้เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับของ Everest Sport ไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรก็ตามดูคันนู้นครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปมือเปิดดำราวหลังคาดำหูกระจกดำนี่คือพื้นฐานของ Everest Sport นะครับอ่ามาดูด้านในนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass หน้าจอเชื่อมต่อ Sync โฟร์ เอ Apple CarPlay Android Auto ไม่ต้องเสียบสายครับไร้สายแล้วมีแท่นชาร์จ Wireless Charger ให้เกียร์หก speed นะครับเบรกมือไฟฟ้านะฝั่งนู้นมีที่วางแก้วให้ฝั่งนี้ก็มีที่วางแก้วให้ด้วยเนี่ยดูดิดูฝั่งนี้อ่าเห็นไหมครับโหมดการขี่มีมาให้ถึงสี่โหมดนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสวยมากๆนะใช้งานได้ดีนะครับอ่ามาดูด้านหลังต่อนะผมไปไวๆเลยนะด้านหลังนะครับนี่อันนี้คือไว้กระจังหน้าให้ลูกค้านะแบบไม่พับเบาะลงนะครับบอกเลยว่าพื้นที่นี่เหลือล้นจริงกระจังหน้านี่มีความยาวมากนะผมไม่ชัวร์ว่าระยะประมาณเท่าไหร่แต่มันยาวมากอะหน้ารถอะนึกนึกคุณลองนึกภาพถึงหน้ารถดิมันยาวแค่ไหนอะนี่ผมช่วงแขนเนี่ยไว้ของได้อะคิดดูดิเออแล้วก็อันนี้นะครับไม่ได้สีขาวแล้วอันนี้เป็นการสติ๊กเกอร์นะครับยังอุ้ยยังไม่ได้เช็ดโทษทีนะเป็นสติ๊กเกอร์ที่ยังไม่ได้ลอกออกถ้าลอกออกจะเป็นสีดำนะครับฝาท้ายตัว R ตัว E กดเปิดอันนี้ไม่ได้เปิดเพราะกุญแจไม่ได้อยู่ในตัวรถนะครับอ่าต้องกดตรงนี้นะตัว R กับตัว E ปุ่มจะอยู่ตรงนี้อ่าด้านล่างนะครับเป็นครอบกันชนท้ายล่างของ Victor นะครับมีทำท่อมาด้วยมีให้เลือกสองแบบเนาะแปดกับสี่ดูจากฝั่งนู้นนะอันนู้นก็แปดอันนี้ผมเรียกสี่นะแล้วแต่ผมเรียกข้าวหลามตัดสี่อันนู้นเรียกแปดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ อยากได้แบบไหนเคยเห็นภาพมา อยากจะแต่งสุลต่านเหมือนที่ผมเคยทำนะครับ ก็ทักเข้ามาในช่องผมนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับสำหรับการแต่ง Everest นี่ผมชอบเลยนะ ถนัดด้วย ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ